โดยตอนนี้น้อง
เต็มตำแหน่งแล้วว่าเจ้าก็
ธงมาซอยเนาะ
ใส่ห่างกันหนึ่งเลยก็
ซอยแอมพา
เอาเต็มมันหนึ่งเนาะ
ข่อยเว่าปุ๊บแป้นนะนะ
แอมแล้วก็เฮ็ดประตูใส่กระแจเนาะโดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันหมดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศวันนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่ดินใหม่แม่สาวดวงคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปใส่เนาะโดยมื้อนี้เฮาก็พากันมุงหลังคาบ่อนสูบน้ำเนาะ แล้วก็พากันแอมพาเนาะแอมพาแล้วเฮาก็สิเฮ็ดประตูใส่แล้วก็ใส่กระแจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย่านงัวเข้ามาซนเลยย่าน บ่อนสูบน้ำฮักเนาะโดยมื้อนี้ก็มีซาแซงแล้วก็น้องทงน้องนางน้อยซื้อมักซาลี่มาผักสะดวงเนาะมื้อนี้เนาะโดย ตอนนี้ก็ไปติดตามหาส้มนำกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีน้องน้อยก็แซงน้องทง
สบายดีโดย
สบายดี
มื้อนี้ทาง
สบายดีบ่น้องน้อยอาสบายดีน้องน้อย
ทางกระแซงกับน้องน้อยน้องทงมาเยี่ยมยามเนาะมื้อนี้ซื้อมักซาลี่มาผากพร้อมเนาะ
บ่แม่แม่ใจดีเลี้ยง
โดย แม่นบ่โอ้
เพิ่นให้ค่อยเมาสลีสโมนะหม้อหนึ่ง
โอ้ โดย
พอกระเมายายมาสุดท้าย
เมาเมามาเลยวันในหมอหนึ่งนะ
อื้อหมดเลยสามสิบ
โอ้
ขอบใจ
สองถุง
โดย
ขอบใจเด้อน้องน้อยเด้อ
โดย
ขอบใจเด้อน้องน้อยใช้ปิดหน้ามาพี่ดู เอ้ยใหญ่ไปใส่ละ
ใจเด้อที่มาเยี่ยมมายามน้องน้อย
สะดวงกับบ่ได้เข้าไปแต่โดนเลยเนาะ
ยิ้มกันงามแล้วยิ้มกัน
ประมาณเป็นอาทิตย์หรือบ่จักบ่ได้เข้าไปพู
เนาะ
เป็นจังไดปะนางแซ่บบ่
โอ้ได้มันทั้งมันแดด
<laughs> ทั้งมันแดดเนาะโดย
ตอบไปคนละแนวอีกบาท
โทษนะ
บ่ได้มันข้าทีนี้ข้ากับมันข้าปากได้อ
แหงก็แต่
<laughs> โดย
ว่าบ่ได้
บ่นี่ก็ปากอีก
ก็จะกินหลายเลย กินทีละใน
มันแซ่บ
มันแซ่บมันได้ มันแซ่บมันเลยยัดไทยยัดไทย
ให้ให้ให้มัน
แม่นบ่
จับบ่ทันหมูเนาะ
หลังคา
ทางน้องธงมาสูบน้ำเบิ่งเนาะ ใส่แล้วบ่น้องธง
น้ำสูงได้สิบห้าเมตรพอได้น้ำนะ พอแต่น้ำมันสิบห้าเมตรพอได้
ของเฮานะบ่แม่นลงสามสิบพุ่นบ่หม้องนั้นน่ะ
อ๋อของป้านี่ก็สามสิบคือกัน
กระทานทิพย์คือกันมันหักแต่ว่าแต่พอแต่น้ำลงไปค่ะ
โอ้เฉพาะแต่น้ำลงไปพุ่น
แม่นสิบห้าเมตรพอได้
เนาะก็แล้วแล้วเทพอกเทพื้นหยังเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
มีแต่สิแอมพาเนาะหาน้องธงมาแอมซอย เดี๋ยวจักหน่อยนี่แหละ
จะสิ จะสิแอมแบบไม้เส้นบ่หรือว่าไม้แบบใด
ไม่แป้นนี่แหละไม่เส้นเฮาบ่มี
จักแล้วจักสิแอมแบบไหนละแอมแบบนี้แหละตีอัน ตีไม่เป็นไผ่แหละ
ก็นำเฮ็ดแบบไม้
โดยตอนนี้ก็พากันลงมือเห็ดแอมอันนี้เนาะ
ขีดเดียวจะเอาเลย นี่ตะปูน
แอมบอล จอน้ำเนาะโดย บอนเฮาสิสูบน้ำเฮาก็ได้เทได้อีหยังหมดแล้วเนาะมุงหลังคาแล้วเรียบร้อยเนาะบัดนี้ก็พากันแอมเนาะ แอมแล้วก็เฮ็ดประตูใส่กระแจเนาะโดย
เบิ่งเบิ่งลุงหนวดที่เห็ดเบิ่ง เห็นบ่เลย กดจี
อันนนท์อย่าเบกตะปูเด้อลูกเด้อ ผู้ซอย
ในหันว่าบ่อนขีดพี่พี่
ผู้ซอยสร้างอะนะ
พี่
บ่
กะ
เออ
อันนี้บ่
อืม
สร้างน้อยเด้อนะอันนนท์นะ
พี่บ่
เออเห็นเลยเห็นเลย เบิ่งมาไม่เห็ดไหม แม่ นี่สิตอกกระปูนี่ มาเลยจังหันหลอดรอหน่อย อยากกินกับซอสอ่ะ เบิ้งแบบนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งหลอดสิตอกนี่เบิ้ง
เอาตัดก่อน
เทะเทะอีกก่อน
อืม ตัดซะก่อน
แทะ
ตกเสตี
เดี๋ยว
กระแปะถ้าก้อนทางนั้นหันยันทัวแทะบ่ถือก็มีแล้วยันทัวขีดบ่ถือมีหอย
เด้อลูก
นี่ก็ตี
บ่
เบิ่งจับกันบ่
ย้ำฮักให้เด้ย้ำฮัก
เคยตีบ่ถือ
เออยันคอยขีดบ่ถือเด้อ
เอ้ยกะตีกะตีกะ เออโอเค
ทำกันบ่
มาพี่ลูกมาพี่
สะดวงกับบ่มีขาตั้งกล้องเนาะ บ่มีไฟจับกล้องให้พร้อม <laughs> ที่ซอยเพิ่นกะ ให้อานนท์ซอยแท้เลยเนาะ ผู้สวยสะดวง
จะเข้าต่อจะเข้าต่อ ตัดจังแล้ว
<laughs> ผู้สวยน้อย
สวย
ดีจังวะ
มาลูกมาแบง
ย้ำออกเด้อนนท์เด้อ
ดี
เย็นหน่อยนี่
มา มามาเบิ้งว่า
มาพี่ลูกมาตอกไอพี่นนท์
ตาเพมันก็เต็มเลย น้องไปแบบไปออกที่ บอกอย่าป่า
จำหัวเลยเนาะพอดีจำหัว
ยังเด็ก
เลื่อยเอาอีกเนาะหัว
มันผ่านตากรรมการเด้อตอบ
ลักหนึ่งเนาะ
บริคดจักเล่มนะเด้อตอกมานี่
แม่นบ่ แม่นโม่กับบ่จัก
กั้นใจตอกได้
ตอนกะ ตอนเฮาแล้วเห็ดอันนี้เฮาก็ตอกพื้นหัวนะ มั่งโลกก็มั่งเลยนะ
<laughs> มั่งเลยเห็นใหม่บ่
เออมั่งมั่งแล้วก็เฮ็ดใหม่ตัวมั่งเองเฮ็ดเอง
สิ
เว้าเบิ่งเบิ่งมันก็บ่เบิ่งอันนี้ก็ได้
ถอดก่อน ลบตะปูก่อน ลบตะปูก่อน
จะเบิ่งปะนาง ไว้ไว้
ก็มึนพวกอ้อมก็ยังซื่อๆตั้งว่าอะไร
มาพี่ลูกมาหาแม่พี่ มันแดดนะแม่ว่าอย่าแข่งแดด
นี่นี่นี่ไม่ตัวนี้ตัด
เลือกเลือกมาดูปะนาง เลือกมาดู
ว่าไม่อันนี้ตัดตัดตัดเห็ดตังอ่ะ
สิมาเห็ดอันนี้แหละ
อันนี้เนาะ
สี่บ่เอาห่างบ่
ทำนี่แหละเนาะ
สำนี้ก็ได้
เออ
ดีแล้ว
ปะนางเด้ ให้ปะนางตอกลองเบิ่งดูว่าเล็กตะปูสีขดบ่หรือว่าสีหยัง
อืม เอา
ไปเสี่ยงตำแหน่งผู้ใด
ให้ลองซื้อ
<laughs> ให้ลองซื่อๆเป็นไดเนาะ
บ่ เออ
ขนาดสิไปขุดละคั่วก็ข้าวแล้วเมื่อยแล้วนั่งแล้ว
นั่งเลย
เนี่ย
ปะนาง จับกล้องให้ข่อยแหน่ ข่อยไปเอาตัวช่วยข่อยก่อน
ไปแล้วได้ผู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 ้
ให้ปะนางจับกล้องให้เนาะ
ผู้มาเด้อมาเด้อ
ปอไปแม่ไง ไปรถ
ไปแล้วผู้สิเมื่อบางธาตุบ่
นะ
หอดดินใหม่พุ่นเซย
จะมาหมดตา
ป้ามึนคักมึนแหน่เลย อืม ลูกก็แม่ตาไหลไหลลูก
แล้วจะเข้าวัด
<laughs>
ไปวัดป่าไปแล้วเฮ้ย
เออจะไปวัดป่าเตียนนท์
ไปไม่เมื่ออยู่น้ำผะเทาจะห้ำ เราจะเมื่อตักน้ำให้หมูอาบเลย
ดูไปรถนะทางที่เขาเออ
ทำกับมือซ้อนค่ะบ่ได้ดอกเนาะ
โอ้โห ไปสิซ้อนมาเห็นหยัง
เฮ้ย
ก็สิซ้อนเอาไปช่าง
ยังหัว
อยากได้ซีเมนต์เลยวะ
อืม
ถูกเอาคนทางแล้ว
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว
โอ้ยลูกอย่าปากลูก
เออ
มันยังวะ
เด้อตะปูนี่เด้อ
แม่เขาว่าเช้าซะลูกเอ้ยว่ามันฮ้อนแดดว่ะเขาเข้าห่มจ้ะ
เออ นี่เหรอ นี่เหรออย่าลูกฮ้อนเด้
เห็นไปเห็นมาแม่ว่าเช่าเข้าห่มซะลูกก็เข้าแล้วนะ อยู่ไปเฮิงแล้ว
ห่วงลูกห่วงไป
อยู่ไปโดนไรอ่ะ เย็นลูกแหล่อยู่นี่
อ่า
แม่นบ่
ตอนนี้กำลังขาวอยู่
กำลังขาวนี่ขาวปื้อๆไหม
<laughs> ข้าวผู้ปื้อเพิ่นว่า
ขาวกา
คือว่าแนวนั้นเนาะ
จักละ
อ้าวขาวปื้อๆ
ภาษาไทยตัวขาวปื้อ ภาษาลาวเด้อ ขาวอัวจั่ว ไป ได้บ่ทางนั้น
ได้แล้ว
เนาะขึ้นดู ขึ้นอีกนิดนึง เออ เหลือหน่อยหนึ่งบ่ ได้แล้ว
หาพับมือ พับมือข่อยเด้
อันนั้นบ่น้อยอ่ะ
<laughs>
นี่แหละเห็นให้บ่
ส่วนมันกลายไปแล้วมันกลายไปแล้วบ่ล่ะ
อ้าวทางนั้นมันเหลือลายวะสะ
อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็น
ลาวกับลาวเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง
เออ
เจอ น้อยหนึ่ง
<laughs> ลายอยู่บ่แหละจักเส้น
โอ้ยพามือหนึ่ง
บ่ได้พอพามือหนึ่งเด้อวะ
ได้อยู่สำนี้
บู บ่เป็นหยัง
เห็นไหมพามือถึงใจให้กินยาพามือข่อยมันน้อย
เอามาแผ่นนะตัวคอยตัดอ่ะ
นี่วะ
แม่น
โอเคไหม
ได้แล้ว
เดี๋ยว จกตับกู้ก่อน
<laughs>
นั่นนี่กะ
เออนี่แผ่นหนึ่งอยู่หลังคานี่โอ้ยแห่งกระติก
จักเอาขึ้นไปไว้เห็นหยังเนาะ
เอาขึ้นไปให้ยังเอาขึ้นไปให้ถาม
เออ
บ่เพิ่นเอาขึ้นไปตอกอันตะปูทั้งสังกะสีเด้
อ่า
เจ็บเปียบเนาะจับไม่ไม่สูงนี่ นี่เสียผู้ดังมั้ง
<laughs> แม่นบ่ บ่ปานนั้นติยับขึ้นอีกมันอยากต่ำอือพอดี
มันกายเขากับปังเขา
โอ้ อยู่ซื่อ
กับปัง มันฟองไงกายเขากับปัง เอาลงมาแหละเอาไว้เห็นยัง
พี่เอาลงทางผิดติ
ๆยาวเติบต้น
ไม่เทคานบ่ยาวแน่ได้ไม่เป็นสี่เมตรพู
หนักจะคือไม่หยังวะ
ไม่ยัง
เดี๋ยว
ไม่บาก ไม่แทน
<laughs> เว้ามานี่บ่ฮู้จักสื่อทั้งหมด แม่นบ่ปะนาง
ก็ก็เออน้ำข่อยกับไข่เนาะบ่ปากเลย
เอาเออน้ำแน่บ่รอด <laughs>
อืม
เอาเอาแขวมันออกก่อนทางนี้
เพิ่นเพิ่นอยากมีหมู่หั่นนะหวะ
อัน เหตุให้มันห่างได้เหตุมันถี่นะมันห่อนเดียวน้ำมันสิระเบิด
เข้าใจแล้วครับ
มันเป็นอะไร
มันนี้ล่มเข่ามันนี้น้ำมันบ่ระเบิดเด้
คือว่าเนี่ยนะ
นั่นดิ
อ้าวมันอัพเนาะ
เออ
น้ำสิระเบิด
มันมีแก๊ส
มันมีแก๊ส
ว่าเนี่ยบูว่านะเจ้ากันเนาะโอ้ยน่าว่าถั่วที่
เอาขึ้น
ได้ปะ
เดี๋ยวเขาย่อเองจับสิ
ที่ดีบอกให้เขาย่อได้วันนี้
โอ้แข็งเด้อใหม่ตัวนี้
แม่นไม่แดงไม่ดูผู้ประจักษ์อันนี้
คือไม่ เออคือแม่และยันไม่ดู
คอยว่าได้
บ่แม่น ตะ
ไม่
ตะปูมันบ่แม่นตะปูลวด
มันบ่แม่นของแท้บ่
บ่มองไปดู
<laughs> น้องไม่ดู
อันล่มแน่
อันทั้งหัวหันนั้นเลื่อยสิตามหัว
ตำโลกเป็นหัวเฮาดอก
เลื่อยก็ว่าอยู่ทั้งหัวซ้ำคนกับแห้งสูงนี่ เอาออกก่อน ปะนางหัวดีเด้ปะนางนี่
บ่แม่นหัวเฮาเนาะ กระตอบถึงเลยตัว
คนแบบนี้คือสิบ่มีความถูกข์เนาะ
อืม
มีแต่หัว
คือสิบ่มีโสมีสาวเนาะ
แม่นคือสิบ่มีโศกบ่มีเศร้า
เอ้ยลองเบิ่ง
ผับเด้อตาเด้อ ตะปูพงเลยรับผิดชอบแล้ว
หัน หันหน้าไปทางอื่นเด้อ
เออ
อย่าแนมเบิ่งอะนะ
พี่พี่ปินมาทางนี้
<laughs> ตลกได้สองคนจุเจ้านี่เนาะ
ไปปิดมาแห้งหลายก่อนเดี๋ยวต้นมันเหม็น
เอามันบ่ได้จังหวะของต่อตะปูนี่ โอ้ยเห็นว่ามันโคตรเลยเด้นี่ก็ เว้าฮะ
<laughs> กล้องสะดวงกันสั่นๆเส้นๆเนี่ยเด้อต้องขอโทษขออภัยเนาะ
ว่าฉันได้ได้หัวเนาะ
บ่มีขาตั้งกล้องว่าสิไปหาหล่อซื้ออยู่
ถึงแค่นี้ น่าจะถึงเนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่
โอเค
เขาบ่จับดอกเขาจับทางอันนั้นฮะจะจับทางนอกล่ะจับทางอันในฮะมันได้ดมตด
เปลี่ยน ใจเลย เด้อ
อย่าได้ดมตดมันย่ำปวดเนาะตอกปกปกกระเป๋าได้
เอาแต่เพิ่นสิว่า
โดนใจ
ตอนนี้ก็ตอกได้หาสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สะดวกก็ซอยเพิ่นคนใหม่มาเนาะกินนี่
แอล แอล แอลหก
แอลไฟ
แอลตะปู
แอลตะปูบ่ บ่แม่นแอลเจ้าบ่
บอ อ่าเห็นบ่งอยนะ
มันเบี้ยวมันเบี้ยวไปแล้วเนาะ
ใหม่ของแท้ได้น่ะ
อ่า
อ่าเห็นว่าเพราะว่าเป็นน้ำไม้
เป็นน้ำคอดหรือเป็นน้ำไม้ โอ้ตอกภาพซองอีกคุณน่ะ
ข้างข้างตัวนานเอาคือเห็ดปวกก่อน
เอาสามเลยบ่
ต่อเห็ดคือเห็ดปวกเลยว่า
<laughs>
คือมันบอกเข่าแถวว่า
กั้นใจใดจังได
ประตูฮาน่ะแป้งใหม่ด้วยนะมันแตกเลย
เออ กั้นใจยังไง
ประตูฮะแล้วอ่ะแป้งใหม่มันแตกแล้ว
ก็บ่เป็นหยังเมื่อไหร่ก็เอาประคบทางนอกนี้ อันนี้ค่ะบ่ท่านได้ต้องการเห็ดตัวนั้นเลย
บอก มันมีบ้าน
บัตรเนี่ย
เรามีสองบ้านแล้ววะเนาะ
อันได้สองบาท
ประตูนี่นะ
อันหนึ่งอยู่ไซวะคือว่าอามาซองเลยมือน่ะ
อยู่
ฮะ อยู่เที่ยงบ่
อยู่เทียงเขานี้
แม่นอยู่เตาถ่าน
โอ้ยมือยังมาใส่บ่ใส่แล้วตัวนี้นะ
โอ้บ่ใส่บ่
มันแตก
ทาตัวน่ะ
เอออาถาตมดี
โอเคสาทาตัวน่ะก็ได้
เพราะว่าเรามีสองอันดี มีแต่เขาแอมเนี่ย
เออแอมเมียนมืออื่นยังจับอันอันนั้นใส่
จะบ้างเขาจะตัดแผ่น
นั่นนี่ก็ได้
เห็นไหม
โอเค
มือยังใส่ก็ได้
แค่นี้วะ
นี่แหละ
เอาแผ่นนั้นบลอ
เออนั่นแหละ
อาแผ่นน่ะคือบ่ตัดสะแผ่นตัวน่ะ
เห็นเลย
ให้มาก่อน ตัดไปข้างก่อนเออแทงสลดเจ
ตัวนี้นะนี่
เออแทงสลด ลายดอกตัวสั่นนะ
แม่นตัวสั่นลายอยู่
เออลายผู้
เล็กตะปูเอาเข้าใน
มองเขาเลือกอยู่ผู้กระลาย
เออเฮาแทกซื้อๆอะไรจังรอด
เออแทงตัดตัวนี้ก่อนนี่ ตัดตัวยาวเมียก่อน
สีหยังปะนาง
จักว่าสิเว้าอีหยังแหละมันลืมแล้ว
ปะ ปะนางลายตาแหละตอนนี้
เจ้าก็ใส่อันเต็มตำแหน่งแล้วว่าเจ้าก็
โดยตอนนี้น้อง ทงมาซอยเนาะ
ใส่ห่างกันหนึ่งเลยก็
ซอยแอมพา
เอา เอาเต็มมันหนึ่งเนาะ
คอยว่าแป้นนะนะให้มันอยู่ในเครื่องไม้อะ
แป้นนะอยู่ในเครื่องไม้เข้าใจบ่น้องทง
เข้าใจหรือ
โอเคโอเค บอกเข้าใจ
ก็ได้ก็ได้
บอกเข้าใจก็ให้เข้าใจนะ
เอาแบบจะว่าก็ได้ มันผับมีจังอัน
มีสอง
หนึ่งสองเอาใส่กล้าใส่เนาะ
เออเจ้าขีดมาโลด
มองได้ที่ใส่บ้านผับมันก็ต้องแบบ
ถึงแล้วถึงแล้วถึง โอเค ออกรถอ่ะ มองสิมันผับถอยออกมาแผ่นหนึ่ง เออเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านผับนะต้น เอาเอาประมาณใด บ่อยเนาะ
เอาก็สองอันก็หารเอา
อ่าเนาะตัวนี้ประมาณนี้ตัวนี้ประมาณนี้ พอ
ถามเอื้อยเอื้อยบ่แม่นสร้างเอื้อยแฮงบ่ฮู้แหล้ว <laughs> เฮ็ดหยังลูกอันนี้ มาพี่มาพี่
ก็
แฮงคืออีก
เอาประมาณนี้เนาะก็นำมาใส่บ้านผับใส่ตามมันแน่บอก
ที่สูงแท้ อืม ตามนั้นเลยกว่า
เนี่ย
เออประมาณนี้
อ่ะต่อ ต่อ
แมงกะตี
เอาดันมาให้อยู่นี่นะ
ได้คอนตัวนี้คอนเล็กนี่
ถอนออกก่อนในกระปูน
กูตีกันน้ำก็ไม่เป็นไร ตายกูแค่ก็แทงเอา
อย่าลิ้นกล้องง่ายได้นนเลย
ช่องเบิ่ง
พี่ไอเห็ดเวียกอยู่พี่เจ้าไปไปช่องไม่ใช่ใหญ่กล่องพวก
<laughs> อ่ะอันนั้นช่องเบิ่งพุ่นน่ะเสือกับบนง
ฮะ
ลิ้นน้ำอยู่เมืดมือเลย มันฮ้อนเนาะเพิ่นลิ้นน้ำ
อ้ายนั่นก่อคนเฮาแล้วบัดนี้
กินสลีแม่แซงซื้อมาให้ จะมาแต่ใส่น้องทงเมื่อกี้เนี่ย
เฮามาแต่เฮือนอัน ทางเฮือนน้องน้อยพุ่นแหละ
โอ้
พอดีอัน แม่แซงมันพาไปเฮือนอันแม่หยังก็
แม่ตู้พัน
แม่ผู้พันนั่นแหละเฮาก็บ่เคยได้ไปเทื่อแล้วเฮาก็บ่บ่ฮู้
โอ้โอ้ โดย
ไปยิงกระต่ายก่อนเด้อ นี่กระต่ายเลยครับ
มีแต่มืออื่นเนาะเฮาสิเอาบานประตูมาใส่ใหม่เนาะ เพราะว่าบ้านหนึ่งอยู่เที่ยงเนาะโดย
ว่ามาจับอานนท์
เดี๋ยวสิจับสอยน้องธงก่อนเนาะ
เออถอกตะกอนจะถอกตะปูซ้อจะเอาคืน
มันชอบเล่นเลย
โอ้ยเห็นว่า อ่ะถอยขึ้นมาดิ เออยับไป โอเค นิดบอก
กว้างโพดทางบ่อหลอดนะยับลงอีกน้อยหนึง โอเค
เนาะ เออ ล็อก จับมันสุดแหมจับคอนนั่นนะ จับคอนตีจับมันสุด แหมซอกต่ำๆ
โดยเนาะบัดนี้สะดวกก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แหละเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวกในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ขอโทษขออภัยด้วยว่าผิด
เพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกคลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุณขอบคุณ เอฟซี
อะ
สุขุสุคนเนาะ
ตีมือตัวเอง
ที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดย บัดนี้เฮาก็สิพากันต่อกันให้มันแล้วเนาะจงไว้แต่ทางประตูเนาะถามอื่นเอาบานประตูมาใส่เนาะแล้วก็สิตอกใส่เนาะโดย จากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี